แสนโลแล้วก็เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องนะครับ ประมาณนั้นท่านก็สั่งซื้อ แนะนำให้เป็นของแท้นะมิโซโบชิ นะครับ หน้าเครื่องจะหนากว่าสายพานแอร์นะครับ ประมาณนี้ ใช่แล้วก็ตัวสำคัญที่มันอยู่ เขาเรียกอยู่ข้างใต้เนาะ ก็คือลูกรอกสายพานแอร์นะครับจะมัน อย่างของแอดมินนี่มีเสียงละก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวเดียว นะก็มาติดต่อลำเหยสวิตหรือช่างตีเลยก็ได้นะครับ นี่ช่างตีเลย <laughs> ประมาณนี้ นะก็แสนโลนะครับสวิตแสนโลก็เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่อง ลูกรอกก็เปลี่ยนเฉพาะตัวที่มีปัญหานะครับก็ ใช่จะได้ save เงินหลักๆ คือตัวที่มันอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวเดียว
เนี่ยตัวนี้
เดี๋ยว นี่นะครับ ตัวดูที่นิ้วช่าง ประมาณนี้ โอ้เอาออกยากนะ ต้องมีเทคนิคนะครับ แล้วมันเป็นหกเขาเรียกหกแฉกเนาะ
โอเค
ทำให้ยากไปงั้นเลยเนาะพิสูนะ ประมาณนี้ครับ
โอ้พี่นาย ตากอง
ก็คือถ้าซื้อลูกรอกตัวนี้นะ แนะนำให้เบิกน็อตหกเหลี่ยมมาด้วย เดี๋ยวเขาจะให้ดูเป็นแบบไหน นี่นะครับ ประมาณนี้มันจะล็อกอยู่กับ ตัวนี้แกนกลาง คือถ้าเราไปปรับเอาเบอร์ 14 ตัวอื่นมาใส่มันไม่ได้ มันติด หม้อกรองนะครับกรองน้ำมันเครื่อง ดูเอาออกทีนี่หัวเยินนะ เป็นประแจดาว 6 แฉกประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็น part ของสายพานนะครับ ประมาณนี้ นี่เบอร์นะครับ ดู part นะครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วอันนี้สายพานหน้าเครื่องนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ นี่สายพานหน้าเครื่องก็จะเป็นสังเกตว่ามันจะตัวหนาหน่อย เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดู ประมาณนี้นะ ก็ติดต่อช่างตีได้หรือผ่านนายโยงก็ได้นะครับ สอบถามกันเอาเองเนอะ หรือติดต่อใน inbox ก็เดี๋ยวจะแจ้งไลน์ ตะโยงนัดทีมช่างให้นะครับ อย่าลืมนะครับ เบิกตัวนี้เปลี่ยนสักตัวหนึ่งแล้วก็ น็อตประแจดาวตัวนี้นะครับ ถ้าเอาออกไม่ดีก็คือหัวระเบิดแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ คือควรจะเปลี่ยนทุกครั้งอะแล้วนี่เขาอัดกาวมาด้วยนะครับกันคายมีอยู่เท่านี้แหละนะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวสำรองของแอดมินนะครับเอาไว้เวลาไปต่างประเทศไปอะไร ตัวนี้เป็นตัวตั้งสายพานหน้าเครื่องอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปถอดออกนะครับ เขายัดไว้เพราะว่าถ้าเกิดท่านเอาออกมันจะหมุนติ้วนะ ก็คือเป็นตัวตั้ง ให้สายพานไดชาร์จสายพานหน้าเครื่อง นะครับตึงอัตโนมัตินะตัวนี้ยังพอดีว่าตัวเดิมยังดีอยู่ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับเอาเก็บไว้นะประมาณนี้ ลูกลอกพวกตัวเดิมอีกตัวหนึ่งตัวตั้งสายพานแอร์นะครับดีอยู่ก็ไม่เปลี่ยนนะครับอันไหนดีก็ ไม่เป็นไรนะครับพอดีไอ้ตัวลูกลอกของแอร์มันมีเสียงดังมันอยู่ใต้น้ำก็เลยต้องเปลี่ยนก็จะประมาณนี้นะครับตัวที่ท่านจะต้องดูนี่นะครับก็เช็คดูแต่หลักๆเลยคือแสนกิโลสายพานแอร์สายพานหน้าเครื่องต้องเปลี่ยนนะครับ
ระยะมันไม่เอื้อให้
เอาเบอร์14มันจะหนากว่า
ท่านดูเป็นไอเดียก็ได้นะครับ ติดต่อมันจะมี2เส้นนะครับสายพานหน้าเครื่องตัวสายพานแอร์ตัว น่าจะได้ไอเดียนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย